อยากจะลอดอุโมงค์มากเลยนะคะแต่เอามอเตอร์ไซค์เครื่องมานะคะ <laughs> คงลอดอุโมงค์ไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เครื่องมาโอ้บรรยากาศยามกลางคืนนี่สวยไม่แพ้ตอนกลางวันเลยนะคะทุกคนนะคะสว่างไม่ต่างกันเลยนะคะก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาวนะคะอ่าตรงนี้นะคะนี่จะคือเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะโอ้ยไม่ก็ <laughs> ไม่ใช่ตอนกลางคืนหรอกนะนี่เป็นบรรยากาศตอนนาประมาณตีสี่สามสิบนาทีนะคะตีสี่ครึ่งนะคะก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าแล้วนะคะเนี่ยค่ะเช้ามืดนะคะนะคะจะมีรถเที่ยวแบบนี้เลยนะคะนะคะก็รถไม่ค่อยค่อนข้างจะไม่เยอะสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอ่าตอนนี้ก็ยังเป็นเช้ามืดอยู่นะคะถ้าเป็นตอนกลางวันรถจะเริ่มเยอะนะคะอันนี้จะเป็นอุโมงค์นะคะอุโมงค์ใต้ดินนะคะอุโมงค์หรือว่าถนนเส้นอ่าสายอุดรนะคะอุดรทางนี้จะเป็นอุดรขอนแก่นนะคะก็มาได้หลายทางทางหนองบัวลำภูแล้วก็เอ่อ <laughs> ตีก็ไม่ค่อยรู้นะคะทุกคนก็แถวๆนี้ก็น่าจะรู้ดีนะคะว่ามาจากไหนบ้างนะคะก็น่าจะเข้าตัวเมืองด้วยนะคะนะคะโอ้อุโมงค์สวยมากเลยนะคะทุกคนนะคะสว่างเลยนะคะท้องฟ้ายังมืดอยู่นะคะถนนไทยในตอนกลางคืนนะคะสว่างเหมือนตอนกลางวันเลยค่ะ ก็คนก็ นอนยังไม่ตื่นนะคะตอนนี้ต้องก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่นะคะ ตีสี่กว่านะคะถนนจะเป็นสองอ่า อีกถนนต่างระดับข้างบนนู้นน่าจะใครมองไม่ค่อยเห็นนะคะถนนต่างระดับนะ โอ้ค่ะถนนต่างระดับอยู่ข้างบนนะคะ ก็จะจะพาดูทีละมุมทีละมุมทีละช็อตทีละช็อตนะคะโอ้โหอันนี้รถ รถใหญ่นะคะรถใหญ่โอ้โห เอา เออนี่จะเป็นรถบัสนะคะ รถบัสวิ่งผ่านอุโมงค์ได้ด้วยนะคะ อยากจะลอดอุโมงค์มากเลยนะคะแต่เอามอเตอร์ไซค์เครื่องมานะคะ <laughs> คงลอดอุโมงค์ไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เครื่องมาโอ้บรรยากาศยามกลางคืนนี่สวยไม่แพ้ตอนกลางวันเลยนะคะทุกคนนะคะสว่างไม่ต่างกันเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสะพานลอยนะคะทุกคนนะคะสะพานลอยสวยมากๆเลยค่ะ สะพานลอย ส่วนทางนี้จะไป อ่าหนองคายนะคะวันนี้ตีจะพาทุกคนออกหนองคายนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปทางหนองคายออกหนองคายสู่ อ่าไปทางฝั่งลาวนะคะ เนี่ย บรรยากาศทางนี้ รถไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะตอนเช้าแต่ว่าอ่าทางโล่งดีวิ่งรถก็น่าจะวิ่งสบายนะคะไม่ค่อยมีรถเยอะนะคะแต่ตอนกลางวันนี้รถเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะอันนี้จะไปทางไปหนองคายนะคะ อันนี้จะไปหนองคาย หนองคายออกฝั่งลาวนะคะตรงนี้ ดอกไฟดอกนี้จะเปิดปิดเองนะคะ ทุกคนมีรถวิ่งผ่านแล้วก็จะเปิดเองนะคะ ดอกที่อยู่ใกล้ๆซ้ายมือตีเนี่ยค่ะ รถจะวิ่งไปวิ่งมาตอนนี้ก็ตีสี่จะตีห้าแล้วนะคะ เสียงนกกระร้องจิ๊กจ๊อกจิ๊กจ๊อกแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันจะแจ้งแล้วนะคะ ตอนนี้ใกล้แจ้งแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งตีก็ต้องเดินทางต่อนะคะ ตีต้องเดินทางต่อเพื่อจะได้ไปถึงที่ด่านตมนะคะ ด่านตมหรือว่าไปที่ถึงหนองคายประมาณ สักเอ่อ หกโมงนะคะ ประมาณนี้นะคะ หกโมงพอดีด่านเปิดนะคะ ด่านเปิดจะได้จะได้ข้ามไปด่านเลยนะคะ เราก็ต้องเดินทาง เราก็เดินทางกันเลยค่ะทุกคนนะคะ ก็กำลังเดินทางออกมุ่งหน้าสู่หนองคายนะคะ อีกประมาณสี่สิบกว่ากิโลมั้ง สี่สิบกว่าหรือสามสิบกว่า แต่ก็ประมาณนี้แหละค่ะ สี่สิบหรือสามสิบกว่ากิโลนะคะ จะถึงด่านมิตรภาพไทยลาวหนองคายนะคะ ก็ต้องให้ถึงก่อนหกโมงนะคะ ให้ถึงก่อนหกโมงก็ตอนนี้ก็ประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณตีสี่จะตีห้าแล้วนะคะ ทุกคนก็แจ้งสว่างนิดนึงนะคะ ฟ้ากำลังเพิกนะคะ ฟ้ากำลังเพิกกำลังเป็นสีกำลังแจ้งแจ้งออกมานะคะ ดูถนนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ถนนนี้สว่างโย่เลยนะคะ ก็คือไม่ห้าเปิดไฟก็วิ่งได้นะคะ ไม่ห้าเปิดไฟก็วิ่งได้สบายมากเลยนะคะ ไม่อะไรเยอะแยะมากมายนะคะนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ถนนนะคะ นี่เป็นถนนต่างจังหวัดนะคะ ไม่ใช่อยู่ในตัวเมืองนะคะนะคะ สวยงามมากๆเลย ยังสวยงามขนาดนี้ แจ้งสว่างมากๆเลยนะคะ ทุกคน ดูเอานะคะ ดูเอานะคะ ความงามของถนนต่างจังหวัดเมืองไทยนะคะ เนี่ยอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ ยังแจ้งสว่างสวยงามนะคะ แจ้งสว่างสวยงามขนาดนี้เลยนะคะ เนี่ย ขนาดตอนเป็นไม่ใช่ตอนกลางคืนนะ ใกล้จะสว่างแล้วนะคะ หรือว่าใกล้จะแจ้งแล้วนะ ก็อีกสักพักหนึ่งตีก็คงนะคะ ก็ไปกันไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนะคะ อีกประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงประมาณตีห้ากว่านะ ก็พระอาทิตย์ก็จะขึ้นแล้วนะ จะมีดอกไฟส่องสว่างทางไปตลอดแบบนี้เลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวตีจะแวะปั๊มนะคะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวตีจะแวะปั๊มเพราะว่าตอนนี้อยากเข้าห้องน้ำมากๆเลยนะคะ นะคะ ถนนนะคะ นี่ก็มอเตอร์ไซค์เครื่องตัวเก่าอีกเหมือนเดิมแล้วค่ะ มอเตอร์ไซค์เครื่องร้อยสิบซีซีนะคะ ร้อยสิบซีซี วิ่งทั่ว วิ่งทั่วภาคอีสานแล้วนะคะ วิ่งทั่วภาคอีสานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแวะๆปั๊มใส่น้ำมุงน้ำมันกันก่อนนะคะ แล้วก็เข้าห้องห้องน้ำนะคะ โอ้โห สุดยอดนะคะ ปั๊มน้ำมันอยู่ที่เมืองไทยนะคะ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆนะคะ สอดแจ้งจั๊วะเลยนะคะ อ่า เติมน้ำมันก่อนนะคะ เพราะว่ารถจะไปต่อไม่ได้นะคะ ไม่เติมน้ำมันนะคะ นะคะ เติมน้ำมันเสร็จก็จะไปเข้าห้องน้ำนะคะ จากนี้ก็ขอตีก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมตีมาโดยตลอดนะคะ ก็การใช้ศัพท์ภาษาอาจจะมีทั้งศัพท์ไทยศัพท์ลาวผสมปนเปกันก็กราบขอโทษขออภัยกับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ